สนับสนุนโดย 90 ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง 100% อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
พูดถึงงานเพลงที่หนูเขียนเองหน่อยค่ะ
งานเพลงที่เขียนเองนะคะ ก็เป็นงานเพลงที่คือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันออกมาเป็นเพลงได้ขนาดนี้ คือหนูเขียนขึ้นมาหนูก็เอ๊ะเออมันเพราะดีก็เลยลองไปทำดนตรีใส่เสียงอัดดู แต่ว่าไม่ได้ต้องการไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบโด่งดังหรืออะไรอย่างงี้ ต้องการคาดหวังแค่ว่าอยากให้แฟนเพลงแฟนคลับเป็นของขวัญว่าเพลงนี้เราเขียนเองนะ อยากให้เขาได้ฟังแค่นั้นเองค่ะ
แต่มาจากประสบการณ์จริงไหม
ก็เป็นประสบการณ์จริงเล็กน้อยแบบ Puppy Love อะไรอย่างงี้แหละ แล้วก็มี ดูคนรอบข้างด้วย ดูคนที่เขาแบบทนในความเจ็บปวด ลูกผู้หญิงที่รักมากๆแล้วทนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากหยิบยก ประสบการณ์ตรงนั้นของผู้หญิงแต่ละคน แล้วก็มี ในใจเรานิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามารวมๆกันค่ะ
อย่างนี้เป็นลิขสิทธิ์ของเราเองเพราะกระเป๋าทำเองทุกอย่างไหม
ใช่ค่ะ <chuckles> ก็ทำเองแต่ไม่เหมือนกับว่างบนิดเดียวเพราะว่าช่วยกันระหว่างพี่น้องในมหาลัยด้วย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย MV ก็ทำกันเอง <chuckles>
เรียกว่าเพลงนี้เล่นของด้วยมีแอบไปอาบน้ำมนต์ด้วยกะให้เพลงนี้ดัง
โอ้โฮเรื่องอาบน้ำมนต์เรื่องไปวัดอะไรเงี้ยหนูจะ ไปตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะซิงเกิลไหนหรือว่าเวลาว่างๆคือเข้าวัดนั่งสมาธิเล่นคืออยู่กับพระตลอดรู้สึกว่าอยู่กับพระแล้วมันสบายใจเวลาที่เราเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปวัดแล้วมันก็โล่ง
ไม่ได้แบบว่าไปเอาของขลังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเป็นปกติของ
ไม่ ไม่มีค่ะก็เป็นปกติก็จะมีแบบว่าเป็นพระเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆบ้างให้เราแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ